พี่เซ้งครับ อยากจะให้ช่วยเล่าถึงการดำเนินธุรกิจของ ATLAS หน่อยครับว่า ATLAS ทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรครับ
ได้ครับก็บริษัท ATLAS Energy จำกัดมหาชนนะครับก็ผมขออนุญาตเล่าลักษณะธุรกิจของ ATLAS เนี่ยแบ่งเป็นตามประเภทของรายได้ก่อนนะครับ รายได้ประเภทแรกของ ATLAS ก็คือลักษณะการทำธุรกิจจากการขายหรือจำหน่ายแก๊ส LPG ซึ่งการจำหน่ายแก๊ส LPG เราเนี่ยนะครับแบ่งออกเป็น3 sector ด้วยกันโดยการ sector แรกเนี่ยคือเราจำหน่ายผ่านช่องทางของเรียกว่ารถยนต์หรือ auto gas นะครับซึ่งเราขายผ่านสถานีบริการแก๊ส LPG ของเราเองนะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะทำธุรกิจแบบค้าปลีกนะครับเป็นหลักนะครับทำให้เรามีตัว gross profit margin เนี่ยดีกว่า ผู้เล่นในตลาดนะครับช่องทางที่2หรือ sector ที่2เนี่ยเราทำผ่านช่องทางที่เราเรียกว่าภาคครัวเรือนนะครับซึ่งภาคครัวเรือนเนี่ยเราก็ทำผ่านช่องทางการจำหน่ายแบบค้าปลีกเช่นเดียวกันนะครับเราทำผ่านโรงบรรจุอัดลงจากโรงบรรจุอัดลงถังแก๊สจากโรงถังแก๊สไปที่ร้านจำหน่ายแก๊สของเราเองแล้วก็จำหน่ายไปยังผู้บริโภคที่ปลายทางนะครับ ช่องทางที่3หรือ sector ที่3เนี่ยก็คือจำหน่ายผ่านช่องทางที่เรียกว่าอุตสาหกรรมนะครับซึ่งตรงนี้ส่วนใหญ่เราจะค้าเป็นแบบเป็น wholesale เป็น bulk เข้าไปสู่โรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่อันนี้เป็นรายได้ประเภทแรกนะครับรายได้ประเภทที่2ก็คือเรามีรายได้จากการบริหารหรือจำหน่ายน้ำมันให้กับธุรกิจของ PTG นะครับซึ่งในส่วนนี้เนี่ยเราก็มีสถานีบริการน้ำมันหรือสถานีบริการแก๊ส LPG นะครับที่มีน้ำมันอยู่ในสถานีบริการด้วยซึ่งใน200กว่าสถานีบริการของเราเนี่ยเรามีอยู่ประมาณ147สถานีนะครับที่มีสถานีบริการที่ให้บริการน้ำมันด้วยในส่วนที่เป็นน้ำมันเนี่ยนะครับเราก็รับจ้าง PTG ในการขายน้ำมันนะครับอันนี้เป็นรายได้ทางที่2รายได้ทางที่3เนี่ยก็คือธุรกิจจากการ โฆษณานะครับซึ่งเรามีรายได้จากการทำโฆษณานะครับผ่าน รถแท็กซี่นะครับหรือพื้นที่โฆษณาในสถานีบริการน้ำมันหรือ touch point ต่างๆที่อยู่ในสถานีบริการน้ำมันนะครับของเราเองแล้วก็รายได้ทางที่3ก็คือรายได้อื่นๆเช่นพื้นที่เชิงพาณิชย์ที่อยู่ในสถานีบริการของเราครับ
จากที่เล่ามาในเบื้องต้นนับว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับ แล้วอะไรคือความแตกต่างและก็เราแข็งแกร่งกว่าคู่แข่งในธุรกิจนี้อย่างไรบ้างครับ
ครับจริงๆแล้วคนมองว่าบริษัท ATLAS Energy จำกัดมหาชนเนี่ยทำธุรกิจ จำหน่ายแค่ก๊าซหุงต้ม LPG อย่างเดียวนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยธุรกิจของ ATLAS เนี่ยนะครับไม่ได้ทำแค่ธุรกิจ LPG อย่างเดียว ธุรกิจ ATLAS เนี่ยมีรายได้อย่างที่เมื่อกี้ผมเรียนนะครับ4ช่องทางคือรายได้จากการจำหน่ายแก๊สรายได้จากการรับจ้าง ขายน้ำมันรวมไปจนถึงรายได้จากการทำสื่อโฆษณา แต่สิ่งที่เราแตกต่างกว่าคู่แข่งขันหรือผู้เล่นในตลาดนะครับหลักๆเลยเนี่ยนะครับทุกๆช่องทางหรือทุก sector ในการจำหน่ายแก๊ส LPG เนี่ยนะครับเราจะทำธุรกิจเป็นแบบ COCO เป็นหลักคำว่า COCO คือเราจำหน่ายหรือค้าปลีกเองนะฮะทั้ง chain ตั้งแต่ middle stream จนถึง downstream เนี่ยเราทำเองเกือบหมดทำให้เรามี touch point เยอะมากนะครับแล้วก็สามารถสร้างรายได้ในทุก touch point ที่เกิดขึ้นในธุรกิจของเรา ยกตัวอย่างเช่น ธุรกิจภาครถยนต์นะครับเราเองเนี่ยก็จำหน่ายแก๊ส LPG แบบค้าปลีกไปที่ผู้บริโภคโดยตรง อันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้เรามี gross profit margin สูง หรือแม้กระทั่งในภาคครัวเรือนเราก็จำหน่ายแก๊สหุงต้มในสถานีบริการ เรามีร้านจำหน่ายแก๊สในสถานีบริการของเราเองทำให้เรามี gross profit margin ในภาคของครัวเรือนเนี่ยสูงกว่าผู้เล่นในตลาด แต่ สองสามประเด็นเนี่ยมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งที่ทำให้เรามีความแตกต่างจากคู่แข่งขัน ก็คือเรื่องค้าปลีกที่ผมเล่าให้ฟังนะครับ แต่ว่าในส่วนของออโต้แก๊สเนี่ยเรามีกลยุทธ์หรือมีวิธีการทำให้ธุรกิจเราในแต่ละ sector เนี่ยนะครับเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งยกตัวอย่างเช่นอย่างภาครถยนต์เนี่ยนะครับเรามีการทำโครงการที่เราเรียกว่า Taxi Transform หรือ Auto Transform เราเปลี่ยนตัวถังแก๊สที่พี่ๆรถแท็กซี่ใช้เป็นเชื้อเพลิงตัว NGV มาเป็น LPG นะครับแล้วก็ผูกสัญญากับเราเราเปลี่ยนให้เขาฟรี แล้วก็ผูกสัญญาในการซื้อแก๊ส LPG กับเรา เป็นระยะเวลา 3 ปี หรือแม้กระทั่งเรามีโครงการ Auto Transform ครับ สำหรับรถบ้านที่อยากจะประหยัดค่าใช้จ่ายในเรื่องของเชื้อเพลิงนะครับ เราก็ติดตั้งจากรถ 1 ระบบที่เป็นระบบสันดาปอย่างเดียวเนี่ยเราก็ติดตั้งตัวถัง LPG ไปให้ทำให้เป็นรถ 2 ระบบนะครับก็สามารถประหยัดค่าเชื้อเพลิงได้นะครับทำให้ไม่จำเป็นที่จะต้องไปเปลี่ยนรถเป็นรถระบบไฟฟ้าเพื่อลดค่าใช้จ่าย อันนี้ก็เป็น สองสามประเด็นที่ทำให้เรามีความแตกต่างจากผู้เล่นในตลาด และที่สำคัญครับ เราทำธุรกิจภายใต้แบรนด์ PT นะครับซึ่ง ผมเชื่อมั่นว่าผู้บริโภคโดยทั่วไปรู้จักแบรนด์นี้อยู่แล้ว ซึ่งเป็นแบรนด์ที่แข็งแรงนะครับเราไม่ได้ใช้เพียงแค่แบรนด์ PT เท่านั้นนะครับเรายังมีแพลตฟอร์มเรื่องของระบบสมาชิก เรื่องระบบ CRM เป็นแพลตฟอร์มเดียวกับ PTG เช่น เรามีระบบสมาชิก Max Card เรามีระบบสมาชิก Max Card Plus นะครับซึ่งลูกค้าเนี่ยสามารถใช้สินค้าและบริการใน ATLAS ซื้อสินค้าและบริการใน ATLAS แล้วทำไมครับ สะสมคะแนนนำคะแนนไปแลกเป็นส่วนลด หรือไปใช้บริการภายใต้ Ecosystem ของ PT ทั้งหมดได้เลย อันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้เรามีความแตกต่าง และทำให้เราสามารถมีความได้เปรียบในการแข่งขัน
วัตถุประสงค์ในการระดมทุนในครั้งนี้ครับ ทาง ATLAS เองนะครับจะเอาเงินไปทำอะไรครับ
ครับก็เราระดมทุนเราเพิ่มทุนนะครับโดยจำหน่ายให้กับประชาชนทั่วไปเนี่ยทั้งหมด 418.42 ล้านหุ้นนะครับซึ่ง จากเดิมเรามี 1,000 ล้านหุ้นก็เป็น 1,418.42 ล้านหุ้นนะครับ วัตถุประสงค์จากการที่เรา ได้เงินจาก IPO ไปเนี่ยนะครับต้องนำเรียนว่าหลักๆมีอยู่ 3-4 ช่องทางที่เราจะนำเงินไปใช้เพื่อต่อยอดและก็พัฒนาธุรกิจเราในอนาคตช่องทางแรกเลยเนี่ยนะครับเรานำเงินเหล่านั้นนะประมาณ 25% นะครับมาลงทุนหรือมาขยายในธุรกิจภาคครัวเรือน ยกตัวอย่างเช่นเรา นำเงินที่ได้จาก IPO นะครับไปลงทุนในการ เพิ่มจำนวนถัง cylinder หรือถังแก๊สในภาคครัวเรือนให้มากขึ้นนำเงินเหล่านั้นไปสร้างอะไรครับสร้างโรงบรรจุแก๊สเพื่อให้ครอบคลุมในการจำหน่ายแก๊ส LPG ในภาคครัวเรือนเนี่ยให้ครอบคลุมทั้งประเทศอันนี้ก็เป็นเงินส่วนแรกที่เราจะไปลงทุนในภาคครัวเรือน อีกส่วนหนึ่งก็คือเราจะไปลงทุนในภาครถยนต์นะครับก็อีกโดยประมาณสัก 25% ของจำนวนเงินที่เราได้จาก IPO นะครับเอาไปทำอะไรครับไปทำการสร้างสถานีบริการแก๊ส LPG เพิ่มมากขึ้น เอาเงินไปทำอะไรครับไป renovate สถานีบริการแก๊ส LPG ให้มากขึ้นนะครับรวมไปจนถึงนำเงินที่ได้จาก IPO นะครับไปใช้ในโครงการ Auto Transform และ Taxi Transform ให้มากขึ้นให้ครอบคลุมกับ ผู้ที่มีความต้องการอยากจะเปลี่ยนพลังงานจากเดิมนะครับให้มาใช้เป็น LPG มากขึ้นอันนี้ก็เป็นส่วนในเรื่องของเรียกว่า Auto Gas นะครับ ในภาคอุตสาหกรรมเราก็ไปลงทุนในตัว station ให้กับโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่นะครับเพื่อผูกสัญญาในการซื้อหรือจำหน่ายแก๊ส LPG เข้าไปในโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่เพิ่มมากขึ้น นอกจากนี้นะครับเราก็นำเงินลงทุนจากตัว IPO เนี่ยนะครับมาลงทุนในธุรกิจที่เราเรียกว่า backward เช่นการลงทุนในเรื่องของคลังแก๊สนะครับเพื่อให้ครอบคลุม ทั้งประเทศมากขึ้นรวมไปจนถึงทำให้เรามีการลดต้นทุนในเรื่องของโลจิสติกมากขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเราใช้เงินโดยประมาณสัก 30% ของเงินที่ได้จาก IPO รวมไปจนถึงเรามองธุรกิจ backward อีกตัวหนึ่งก็คือโรงงานที่ใช้สำหรับซ่อมถังซึ่งเราเองเนี่ยมีความ ตั้งใจที่อยากจะทำถังแก๊สของเราเนี่ยให้อยู่ในสภาพที่ดีและพร้อมใช้งานใหม่ปลอดภัยอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นการที่เรามีโรงซ่อมถังเป็นของเราเองเนี่ยเราก็จะมี โรงงานแล้วเราจะตอบโจทย์ในเรื่องของการทำให้ถังเรามีคุณภาพที่ดีมีความปลอดภัยเพื่อตอบโจทย์ให้กับผู้บริโภคได้ส่วนที่เหลือเนี่ยนะครับอีกประมาณสัก 20 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเราก็ใช้เป็น working cap ในธุรกิจของเราครับก็จริงๆเรามีนโยบายจ่ายปันผลอยู่ที่ 30% นะครับจากกำไรสุทธิหลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้วรวมไปจนถึงหักจากเงินสำรองตามกฎหมายเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นนโยบายการจ่ายเงินปันผลของเราครับ
หลังจากที่เราระดมทุนเรียบร้อยแล้วครับ เรามีแผนการเติบโตใน 3 ปี 5 ปีข้างหน้าอย่างไรบ้างครับ
ครับก็อย่างที่ผมเรียนว่าเม็ดเงินที่เราได้จาก การระดมทุนในตลาดหลักทรัพย์หรือเงินที่ได้จาก IPO มาเนี่ยนะครับผมเอาเงินไปลงทุนใน3ช่องทางในธุรกิจของตัวธุรกิจ LPG นะครับก็คือเรื่องรถยนต์เรื่องครัวเรือนหรือแม้กระทั่งภาคอุตสาหกรรม สำหรับคำถามที่ว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นจาก EV จะเป็นอย่างไรเรามีการวางแผนในอนาคตอย่างไรผมต้องนำเรียนอย่างนี้ครับต้องถามว่า เราใช้รถ EV คันหนึ่งเนี่ยนะครับคิดว่าคนที่เป็นกลุ่มเป้าหมายสำหรับคนใช้รถ EV ควรจะเป็นคนกลุ่มไหนคำตอบของเราคือว่าคนกลุ่มที่มีรายได้ปานกลางถึงบนจะเป็นกลุ่มเป้าหมายสำหรับคนใช้รถ EV น้อยมากครับที่คนที่มีรถที่หรือจะหารถคันแรกจะใช้รถ EV คำถามคือทำไมครับเพราะว่าสมมุติถ้าเรามีรถอยู่แล้วที่เป็นรถสันดาป แล้วเรามีรายได้ปานกลางถึงระดับล่างถ้าจะเปลี่ยนรถ EV ต้องทำไงครับต้องมีเงินอย่างน้อย 4-5 แสนถึง 6 แสนบาทเป็นเงินสำหรับซื้อรถ EV 1 คัน ผมอยากจะใช้คำว่าเป็น switching cost แล้วกันนะครับเงิน switching cost ก้อนนี้ครับ เขาจะมีหรือไม่ครับสำหรับคนที่มีรายได้ปานกลางถึงล่างอันนี้ค่อนข้างลำบากนะจะมีเงินก้อนหนึ่ง3-5 แสนบาทเพราะว่าอะไรครับการที่จะเข้าสู่สินเชื่อภาครถยนต์เนี่ยวันนี้ไม่ง่ายเพราะว่าคนที่จะปล่อยสินเชื่อภาครถยนต์วันนี้มีมาตรการค่อนข้างเข้มงวด อันที่2สำหรับคนที่มีรถสันดาปเดิมอยู่แล้วอยากจะเอารถสันดาปเดิมไปขายเพื่อนำเงินก้อนนี้มาเป็นเงินดาวน์สำหรับรถ EV คันใหม่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายครับเพราะวันนี้ตลาดรถยนต์มือสองเนี่ย เป็นตลาดที่ค่อนข้างซบเซาวันนี้เรากำเงิน 300,000 400,000 บาทเราได้รถยุโรปดีๆแบรนด์ดังๆ1คันเลยนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่บอกว่า switching cost สำหรับคนที่จะเลือกไปใช้รถ EV หรือผลกระทบจากรถ EV จะเข้ามา disrupt คนที่มีรายได้ระดับปานกลางถึงล่างเนี่ยผมยังมองว่าตัวเนี้ยค่อนข้างจะมีผลกระทบกับธุรกิจเราน้อยนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับผมก็ต้องบอกว่าการทำธุรกิจเราก็ไม่ได้ประมาทกับเรื่องของผลกระทบจากสภาพแวดล้อมทางธุรกิจนะครับในเรื่องของ EV ต่างๆเนี่ยเราก็มีการศึกษาผลกระทบเรื่องของ EV หรือแม้กระทั่งเรามีการรับมือสำหรับผลกระทบหรือมีการ disrupt จากพลังงานทางเลือกประเภทอื่นนะครับอย่าง EV เนี่ยนะครับในสถานีบริการเราหลายๆสถานีบริการวันนี้เราก็มีพื้นที่สำหรับให้เป็น EV Charger แล้วนะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าเราเตรียมรับมือกับสถานการณ์ในอนาคตก็ขอให้มั่นใจนะครับว่าเราได้พิจารณาสภาพแวดล้อมทางธุรกิจหลายๆด้านไว้ดีแล้วครับ
อยากให้เล่าถึงผลการดำเนินงานที่ผ่านมาหนะครับว่าเป็นอย่างไรรวมถึงแนวโน้มในอนาคตของ ATLAS จะเป็นอย่างไรบ้างครับ
ก็ต้องเรียนครับว่าในช่วง 3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับรายได้ของ ATLAS เองเนี่ยก็เติบโตขึ้นมามากกว่า 35-40% นะครับอันนี้ก็ต้องเป็นตัวที่ตอบโจทย์ได้ว่าการดำเนินงานของพวกเราเองเนี่ยเป็นตัวที่ทำให้ผู้นักลงทุนหรือประชาชนโดยทั่วไปเห็นว่าเรามีความสามารถในการทำธุรกิจนี้จริงๆและที่สำคัญครับ ในส่วนที่เป็นรายได้ที่เติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องเนี่ยนะครับ จะทำให้เห็นว่าเมื่อเราได้เงินจาก IPO ไปแล้วเนี่ยเราไปขยายธุรกิจใน 3-5 ปีข้างหน้าเนี่ยนะครับมันจะยิ่งตอกย้ำให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของธุรกิจเรานะครับเพราะว่าดูได้จากไหนครับดูได้จาก ผลการดำเนินงานในอดีตว่าเรามีความสามารถในการสร้างการเติบโตในเรื่องของรายได้อย่างต่อเนื่องและที่สำคัญคือตัว business model ครับว่าตัว business model ที่ผมมีและบริษัทมีทีมงานเราทำออกมานั้นนะให้เห็นว่า ลักษณะธุรกิจเราเป็นค้าปลีกเป็นหลักนะครับ 80% เนี่ยเราทำบน ธุรกิจแบบ COCO คือเราบริหารธุรกิจค้าปลีกเองซึ่งทำให้มีกำไรขั้นต้นหรือ gross profit margin ค่อนข้างดีกว่าผู้เล่นในตลาดถึง 2-3 เท่าทีเดียวอันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ตอบโจทย์ว่าเป็นเรื่องที่ เราทำแตกต่างจากผู้เล่นในตลาดและที่สำคัญครับการทำธุรกิจเราเรียกว่าค้าปลีกเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะต้องลงรายละเอียดการลง detail ของธุรกิจค้าปลีกครับมันมีหลายประเด็นที่ผมคิดว่าการทำไม่ใช่เรื่องง่ายคำถามว่าทำไมมันถึงง่ายไม่ง่ายเพราะว่าการทำธุรกิจ retail ครับมันมีเรื่องของคำว่าการให้บริการเข้ามาเกี่ยวข้องซึ่งการให้บริการนั้นมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของคน การให้บริการเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะก๊อปปี้ยากครับ ทำยากครับแต่ผู้ที่จะเป็นผู้เล่นในตลาดหรือคู่แข่งจะก๊อปปี้การบริการแบบเรานั้นค่อนข้างต้องใช้เวลาเพราะฉะนั้นการทำเรื่องของการให้บริการที่ดีเป็นเรื่องที่ทำยากแต่เมื่อทำได้แล้วเป็นเรื่องที่คนอื่นก๊อปปี้ไปได้ยากเพราะฉะนั้นถ้าเห็นผลการดำเนินงานใน3ปีที่ผ่านมาผมเชื่อว่า นักลงทุนหรือประชาชนโดยทั่วไปครับจะเห็นโอกาสว่าเงินที่เราได้จาก IPO ไปนั้นเราจะไปต่อยอดทำให้ธุรกิจเรามีการเติบโตและแข็งแกร่งมากขึ้นครับ
เรามาพูดถึงความเสี่ยงกันบ้างครับ ทุกผลการดำเนินงานย่อมมีความเสี่ยงนะครับสำหรับ ATLAS ความเสี่ยงของเราอยู่ที่ตรงไหน และเราปิดความเสี่ยงนั้นอย่างไรบ้างครับ
ผมอาจจะ ยกตัวอย่างปัจจัยเสี่ยงสัก 2-3 ประเด็นแล้วกันนะครับว่า สิ่งที่เราทำเรื่อง risk management เองเนี่ยมีเรื่องไหนบ้างอันแรกเลยก็อาจจะบอกว่าการ supply แก๊สในประเทศไทยเนี่ยต้องพึ่งพาผู้ค้าแก๊สรายใหญ่ในประเทศไทยซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็ได้ปิดความเสี่ยงไปในเรื่องของการทำสัญญาซื้อขายกันในระยะยาวนะครับรวมไปจนถึงเรามองว่าผู้ค้า หรือ supply แก๊สให้เรามีจำนวนมากรายเพียงพอที่เราจะสามารถ มีความ secure ในการ supply แก๊สให้กับเราในบริษัทนะครับอันนี้ก็เป็นตัวแรกที่เราพิจารณาหรือแม้กระทั่งความเสี่ยงที่เกิดขึ้นจากพลังงานทางเลือกอื่นๆอย่างที่เมื่อกี้ผมเล่าให้ฟังนะครับว่าหรือแม้กระทั่งเรื่อง ตัวรถไฟฟ้าหรือรถ EV จะเข้ามา disrupt ธุรกิจเราผมก็เล่าไปใน เมื่อครั้งต้นแล้วว่าเรามองเรื่อง risk ตัวนี้อย่างไรแล้วเราก็จัดการความเสี่ยงนี้ยังไงหรือแม้กระทั่งในธุรกิจหรือโปรเจกต์ของ EV ตัว นครชัยศรี10หรือตัว PT Max ของเราเนี่ยนะครับก็ ยังมี EV Charger อยู่ในโครงการของเราซึ่งถ้าสังเกตดีๆเนี่ยเราค่อนข้างจะบริหารความเสี่ยงเรื่องเหล่านี้เนี่ยเพื่อทำไมครับเพื่อสร้างความยั่งยืนในอนาคตให้กับ บริษัทด้วยแล้วก็ผู้ถือหุ้นหรือแม้กระทั่งผู้มีส่วนได้เสียครับ
เรามาพูดถึง ESG กันบ้างนะครับ หลายบริษัทจดทะเบียนนะครับ ในตลาดหลักทรัพย์ก็ชูนโยบายด้าน ESG ขึ้นมานะฮะสำหรับ ATLAS Energy เรามีนโยบายด้าน ESG อย่างไรกันบ้างครับ
ครับจริงๆต้องบอกว่าตั้งแต่ผมมาบริหารธุรกิจนี้ตั้งแต่ปี 62 63 64 เนี่ยเรา ทำเรื่องนี้มาโดยตลอดนะครับผมยกตัวอย่างเช่นอย่างโครงการที่เราเรียกว่าพ่นยาฆ่าเชื้อโควิด -19 กับพี่ๆรถแท็กซี่นะครับการ ช่วยเหลือเรื่องอาหารกลางวันเพื่อลดค่าใช้จ่ายค่าครองชีพให้กับพี่ๆรถแท็กซี่สิ่งที่เราทำมาโดยตลอดหรือแม้กระทั่งเรามีทำ CSR เกี่ยวกับเรื่องการให้ความรู้ในการแยกขยะให้กับชุมชนในพื้นที่ประกอบการที่เราไปประกอบการอยู่ทุกๆพื้นที่เนี่ยเรามีโครงการนี้มาตลอดเวลานะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับผมบอกว่าเรามองเรื่องความยั่งยืนเรื่องของ ESG มาโดยตลอดโครงการหลายโครงการครับเราช่วยเหลือให้กับ คนในสังคมเราเราตอบแทนสู่คนในสังคมเรา เยอะมาก หรือแม้กระทั่งในพื้นที่ที่เราไปประกอบการเนี่ยมีคนที่มีรายได้น้อยหรือมีคนที่ไม่มีอาชีพนะครับเราก็ไปสนับสนุนอุปกรณ์การประกอบอาชีพนะครับ สินค้าที่เรามีอยู่ในธุรกิจเราเนี่ยเราสนับสนุนมาโดยตลอดหรือแม้กระทั่งเอาง่ายๆครับปัจจุบันเรามีปัญหากับเพื่อนบ้านนะครับเราก็มีการสนับสนุนก๊าซหุงต้มนะครับให้กับหน่วยงานทหารเพื่อใช้ประกอบอาหารต่างๆนะครับพวกนี้นะครับเรามองเรื่องความยั่งยืนมาโดยตลอดครับ
สุดท้ายแล้วครับช่วยฝากถึงนักลงทุนผู้ที่กำลังจะจองซื้อผู้ถือหุ้น ATLAS ถึงความเชื่อมั่น หลังจากที่เราเข้าระดมทุนไปเรียบร้อยแล้วนะครับ หุ้นเราจะเป็นอย่างไร จะเติบโตไปในทิศทางใดบ้างครับ
ก็ ฝากพี่ๆนักลงทุนนะครับประชาชนทั่วไปที่กำลังสนใจหุ้นของตัว ATLAS Energy จำกัดมหาชนนะครับก็อย่างที่ผมเรียนครับว่าในช่วงระยะเวลา3ปีที่ผ่านมาเนี่ย คงจะเป็นตัวที่พิสูจน์ได้เห็นว่าเรามีศักยภาพจริงๆเรามีโอกาสทางธุรกิจจริงๆเพราะฉะนั้นอยากให้เชื่อมั่นครับว่าเงินที่เราได้จากการระดมทุนในการจำหน่ายหุ้น IPO ในครั้งนี้เนี่ยจะไปต่อยอดทำให้ธุรกิจเราเติบโตขึ้นได้นะครับโดยที่ ไปต่อยอดจาก Business Model ที่เรามีและผมมั่นใจครับว่า Business Model ที่เรามีอยู่ในวันนี้นะครับจะสามารถสร้างโอกาสและให้ผลตอบแทนกับนักลงทุนทุกคนนะครับก็อยากจะฝากว่าเราไม่ขอเป็นที่หนึ่งในธุรกิจนี้นะครับแต่ขอเป็นที่หนึ่งในดวงใจของนักลงทุนทุกคนครับขอบพระคุณครับ